จังหวัดกระบี่จัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 28 กรกฎาคม
ติยามิ อาทินนา ติโย
2567 นายสมชายหาญยักดีปฏิมาผู้ว่าราชการ
ติสรเนนะสห
จังหวัดกระบี่มอบหมาย
ปัญจ ศีลพันเต
ให้นายอนุวัฒน์หมดพริ้ง
วิสุงวิสุงรักขณถายะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นำข้าราชการศาลทหารตำรวจพ่อค้าประชาชน
ระ
ชาวจังหวัดกระบี่ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์
สรณังคัจฉามิ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป จะก ตาปุ ญญาตา
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณบริเวณพระอุโบสถวัดแก้วโกรวารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองกระบี่
ปติ อิจิตังปฏิโต
ทั้งนี้ประชาชนชาวจังหวัดกระบี่จำนวนมากต่างพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยและชุดสุภาพโทนสีเหลืองเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์สามเณรจำนวน
ตัวเต จะกา ธั มโม อิสา สาม
73 รูปถวายพระราชกุศล เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินณพระอุโสถวัดแก้วโกรวาราม พระอารามหลวง โดยมีข้าราชการทุกสังกัดในพื้นที่จังหวัดกระบี่ร่วมถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีพร้อมปฏิบัติงานเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อประชาชนสังคม และประเทศชาติน้อมนำพระราชปณิธานและพระบรมราชวาทต่างๆมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและปฏิบัติราชการเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
เพื่อแผ่นดินด้วยความเที่ยงธรรมและ
นอกจากนั้นได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดกระบี่
พิบาล และดลบันดาลหลาย
ซึ่งเป็นการร้อยรวมพลังความรักความสามัคคีปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
และจะมีการประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลณห้องประชุมช้างเผือกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ในช่วงค่ำวันเดียวกัน
ต่อผู้ราชการจังหวัดกระบี่ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการ ในนามของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐประจำจังหวัดกระบี่ การนี้